หนูจะไปไหน ไปไหน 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 บอกก่อน หนูอยากกินอะไร อยากกินอะไร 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 อยากกินเลย พูดได้แต่มามานี่ไม่ได้ไปหรอก อยากกินอะไรบอกสิ หนูอยากกินอะไร อยากกินอะไรบอกก่อน จะไปไหน เออ ไม่บอกนี่ไม่ได้ไปอ่ะ จะไปไหน Aqsur diqsaef, aqsur diqsaef, dzaqjir ma lor. Diqsaef dzaqjir ma-or. Armawf kuq aqjeq, armawf kuq cirkav maeq-or. Ha? Armawf kuq aqjeq. Armawf kuq อะไร พูดก่อน Armawf kuq อะไร Armawf kuq cirkav maeq lor, cirkav-euq. Ha? เอาเหี้ย Armawf kuq aqjeq lar. Armawf kuq อะไรนะ Armawf kuq อะไรนะ ใคร maqcir kav ใคร ใครลูกใคร เอา มาม่าเข็นแน่ มาม่าเข็น